สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่channel หมอหมีเม้าท์มอยช่องกูที่เมาส์และรักสุขภาพนะครับวันนี้ครับหมอหมีจะมาแนะนำมีอาการ 3 อย่างนี้เส้นเลือดหัวใจอุดตันแน่นอนนะครับเป็นเรื่องที่น่าสนใจเลยทีเดียวครับโรคหัวใจขาดเลือดหรือว่าเส้นเลือดหัวใจอุดตันเป็นโรคที่พบได้บ่อยนะครับพบได้ทุกเพศทุกวัยเลย แล้วก็ในปัจจุบันเนี่ยมีแนวโน้มที่จะพบในคนอายุน้อยมากขึ้นเรื่อยๆนะครับซึ่งต้องบอกว่าเป็นภาวะเร่งด่วนเลยนะครับถ้าเป็นแล้วต้องรีบไปโรงพยาบาลเลยครับเพราะว่าถ้าไปช้าได้รับการรักษาที่ล่าช้าอาจจะทำให้หัวใจวายแล้วก็เสียชีวิตได้เลยทีเดียวนะครับดังนั้นการสังเกตอาการเตือนจึงเป็นสิ่งสำคัญมากๆครับในคลิปนี้หมอหมีเลยจะมาแนะนำเลยครับว่าถ้ามีอาการ 3 อย่างนี้ให้สงสัยเลยครับว่าเส้นเลือดหัวใจของคุณอาจจะอุดตันแล้วก็ได้ให้รีบไปโรงพยาบาลเลยครับถ้าอยากรู้กันแล้วว่ามีอาการอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปฟังกันได้เลยครับ ข้อที่ 1 แน่นหน้าอกนะครับอาการแน่นหน้าอกเป็นอาการหลักของเส้นเลือดหัวใจอุดตันเลยนะครับแต่ต้องบอกก่อนนะครับว่าอาการแน่นหน้าอกหรือว่าเจ็บหน้าอกเนี่ยเกิดได้หลายสาเหตุนะครับอาจจะเป็นโรคอื่นก็ได้แต่ถ้าเป็นเส้นเลือดหัวใจอุดตันหรือว่าหัวใจขาดเลือดจะมีอาการแน่นหน้าอกที่มีลักษณะเฉพาะนะครับอันดับแรกคือมีอาการแน่นหน้าอกเหมือนมีใครมานั่งทับเหมือนเด็กมานั่งทับที่หน้าอกของเราหรืออะไรมารัดที่หน้าอกนะครับเหมือนเราจมน้ำอึดอัดไปหมดเลยนะครับแล้วก็อาการแน่นอาการเจ็บเนี่ยสามารถร้าวไปที่ไหล่ซ้ายไปที่กรามซ้ายของเราได้บางคนลงไปที่แขนซ้ายเลยนะครับแล้วก็อาการแน่นหรือว่าการเจ็บเนี่ยนะครับเป็นนานไม่หายสักทีนั่งกันแล้วนอนก็แล้วนะครับอาการแน่นก็เป็นมากขึ้นเรื่อยๆถ้าเกิน 15-20 นาทีขึ้นไปแบบนี้ให้สงสัยเลยครับว่าเส้นเลือดหัวใจของคุณอาจจะอุดตันแล้วก็ได้โดยเฉพาะผู้สูงอายุนะครับถ้าอายุมากกว่า 60 ปีขึ้นไปนะครับแล้วก็มีโรคประจำตัวเยอะๆเช่นโรคความดันโรคไขมันโรคเบาหวานที่คุมได้ไม่ดีแบบนี้ให้สงสัยเลยว่าเส้นเลือดหัวใจอาจจะอุดตันแล้วก็ได้อย่ารอช้าให้รีบไปโรงพยาบาลเลยครับข้อที่ 2 เหงื่อแตกใจสั่นนะครับอันนี้ก็เป็นอาการร่วมนะครับใครที่มีอาการแน่นหน้าอกนะครับเป็นมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆต่อมามีอาการเหงื่อแตกใจสั่นนะครับไม่หายสักทีนะครับใจสั่นหัวใจเต้นเร็วมากขึ้นเรื่อยๆแล้วก็เหงื่อแตกพักๆๆแบบนี้นะครับอันนี้ก็ให้สงสัยเหมือนกันว่าเส้นเลือดหัวใจของคุณอาจจะอุดตันแล้วก็ได้ห้ามรอช้าเลยนะครับเพราะว่าถ้ารอช้าเนี่ยการทำงานของหัวใจเนี่ยก็จะแย่ลงแย่ลงเรื่อยๆอาจจะทำให้ช็อกแล้วก็เสียชีวิตได้เลยทีเดียวครับดังนั้นเนี่ยนะครับแนะนำเลยครับว่าให้รีบไปโรงพยาบาลเลยครับดังนั้นแนะนำเลยครับให้รีบไปโรงพยาบาลครับข้อที่ 3 มีอาการวูบเป็นลมนะครับหัวใจมีหน้าที่ในการสูบฉีดเลือดไปเลี้ยงส่วนต่างๆตามร่างกายของเรานะครับเมื่อหัวใจขาดเลือดนะครับหัวใจก็จะสูบฉีดเลือดได้แย่ลงนะครับเลือดก็จะไปเลี้ยงสมองได้น้อยลงทำให้เรามีอาการวูบนะครับหน้ามืดเป็นลมได้ดังนั้นนะครับถ้าเราดูแลญาติๆนะครับคุณพ่อคุณแม่ปู่ย่าตายายเรานะครับใครที่มีเป็นลมลงไปแบบนี้นะครับให้สงสัยไว้เลยอาจจะมีความผิดปกติที่หัวใจแล้วก็ได้ดังนั้นเนี่ยแนะนำครับให้รีบไปโรงพยาบาลครับเพื่อทำการตรวจเช็คนะครับพอไปแล้วคุณหมอเขาจะตรวจคลื่นไฟฟ้าหัวใจดูว่า มีความผิดปกติหรือเปล่า ซึ่งจะบอกได้เลยนะครับว่ามีการอุดตันหรือเปล่า หรือว่าจะมีการเจาะเลือดเอนไซม์หัวใจนะครับ ถ้าค่าเอนไซม์หัวใจสูงนะครับเกินกว่าค่าปกติก็จะเป็นตัวบ่งบอกว่าหัวใจของคุณอาจจะขาดเลือดนะครับสรุปนะครับมีอาการ 3 อย่างนี้เส้นเลือดหัวใจอุดตันแน่นอนว่ามีอะไรบ้างนะครับ ข้อที่1ครับมีอาการแน่นหน้าอกนะครับ อาการแน่นหน้าอกจะมีลักษณะเฉพาะนะครับ นั่นก็คือแน่นเหมือนมีอะไรมานั่งทับเรานะครับ อาจจะร้าวไปที่ไหล่ซ้ายหรือว่าที่กรามซ้ายของเราได้ แล้วก็อาการแน่นเนี่ยนะครับเป็นนานไม่หายนะครับ เกิน 15-20 นาที แบบนี้ให้รีบไปโรงพยาบาลเลยครับ ต่อมานะครับข้อที่ 2 มีอาการเหงื่อแตกใจสั่นนะครับ และข้อที่3ครับมีอาการวูบหรือว่าเป็นลมนะครับ ดังนั้นเนี่ยแนะนำครับลองสังเกตอาการตนเองดูนะครับว่ามีอาการเหล่านี้หรือเปล่า ถ้ามีอาการเหล่านี้เนี่ยนะครับไม่ควรรอช้าเลยนะครับ หลายคนเนี่ยคอมเมนต์เข้ามาถามหมอหมีนะครับว่าควรที่จะปฐมพยาบาลยังไง ช่วยตัวเองไม่ต้องเลยนะครับ ถ้ามีอาการเหล่านี้รีบพาไปโรงพยาบาลก่อนเลยนะครับ เพราะว่าการรักษาที่ดีที่สุดนะครับนั่นคือการสวนหัวใจใส่บอลลูนไปที่ที่อุดตันในเส้นเลือดของเรานะครับ ก็จะช่วยให้หัวใจของเรากลับมาทำงานเป็นปกตินะครับ ดังนั้นอย่ารอช้าไปโรงพยาบาลดีกว่าครับ ถ้าใครถูกใจคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามช่องหมอหมีเม้าท์มอยด้วยนะครับ ตอนนี้สามารถติดตามผลงานหมอหมีได้ทั้งใน YouTube Facebook แล้วก็ TikTok นะครับไปช่วยกดไลค์กดแชร์กันได้ ตอนนี้หมอหมีมี Line Official แล้วนะครับ สามารถแอดไลน์มาได้เลยเพื่อรับความรู้ข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับสุขภาพนะครับ อย่าลืมแอดกันมาเยอะๆนะครับ แล้วเรามาเจอกันครับทุกๆเช้าวันอังคาร วันพฤหัสและก็เช้าวันเสาร์นะครับ ในช่องหมอหมีเม้าท์มอยครับสำหรับใครมีปัญหาเรื่องสุขภาพก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยครับ เดี๋ยวหมอหมีจะมาตอบทุกคำถามเลย แล้วเรามาเจอกันครับ บ๊ายบาย